ครับสวัสดีครับวันนี้ครับผม รองเดี่ยวครับจากช่องตาโขนเร็คคอร์ดครับ ก็มีโอกาสครับวันนี้ มาเปิด ราคาควายนะครับวันนี้มีอยู่ สองตัวครับสองตัว มีไม่เยอะครับวันนี้ฝนตกก็เลยไม่ไม่ได้ออกนอกพื้นที่ครับอ่าก็มีอยู่สองตัว ครับ เป็นควายที่ตัวนี้น่าจะทับ ทับไว้แล้วนะ คุณพ่อทับทับไว้หรือยังฮะ อ่าน่าจะทับไว้แล้วนะครับทับตัวนะครับอ่า ควายตัวนี้ให้ลูกดีมาก ครับ อ่ะมาดูก่อน นี่ครับที่เห็นดำๆนะครับคือเขามี สายของมูล่ามาด้วยนะครับอ้วนมากครับ น้ำนมเขาจึงดีแล้วก็ให้ลูกสุดยอดนะครับให้ลูกสุดยอดมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกนะครับขึ้นให้ดู นะครับลูกผมที่ซื้อไปแล้วนะครับควายตัวนี้ ลูกเขาสวยมาก เนื้อหนังนี่มาเต็ม ครับ ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆครับตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆเอาดูท้ายก่อน ผมให้ดูท้าย อ้วนมาก นี่ครับนี่ ถ้าควายที่มีเชื้อสายของมูล่าอยู่เนี่ยเขาจะน้ำนมดีแล้วก็ให้ลูกดี ส่งลูกเกินตัวทุกทุกตัวนะครับที่มี มูล่าติดมาด้วย การันตีด้วยลูกนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาลูกขึ้นให้ดู อ่ามาดูแม่เขาก่อนมาดูตัวนี้แหละ ลูกเขาไม่ขายแล้วนะครับเพราะว่าผมซื้อไปแล้ว นี่ขาครับแข้งขาครับเขาจะมีมูล่าติดอยู่นิดนึง ครับแต่ว่าออกมาไทยแล้ว ออกมาไทยเยอะมากครับนี่ครับ สูงร้อยสามสิบกว่าแต่ให้ลูกขั้นเทพเลยครับ สายเนื้อหนังด้วย ไปดูด้านข้าง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้าง นี่ด้านหน้าครับด้านหน้า ดู หน้าตาครับนี่ครับ ตาแต้มมาแล้วนะครับไม่ไม่ใช่เป็นมูล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับถูกผ่ามาแล้ว แต่เขามี สายของเชื้อสายของมูล่าอยู่เขาเลยน้ำนมดีแล้วก็อ้วนเนื้อหนัง สายเนื้อหนังครับ ยาว อ่าง นี่ครับ ปกติเห็นควายมูล่าที่เลือดร้อยก็จะเห็นแต่โครง แต่อันนี้เขาผ่าควายไทยมาแล้วครับ นี่ครับตัวนี้แหละ ดูท้ายหางยาว โอ้ หางยาวครับ สวยครับ โดยเฉพาะน้ำนมนี่รับรองสุดยอดครับ โอเคนะครับตัวนี้ เราเปิดไปที่ หกสิบคะแนน ครับ ทำไมถึงกล้าเปิดหกสิบ ควายตัวนี้ครับเดี๋ยวเพราะว่าผมจะเอาลูก ให้ดูครับต่อจากนี้ไป ได้ดูรูปครับ อ่าปกติควายควายรุ่นร้อยสามสิบกว่าๆนี่เขาจะเปิดไว้ไม่ถึงหกหมื่นนะครับ แต่ตัวนี้กล้าเปิดกล้าการันตี นะครับเจ้าของช่องคือผมเองครับผมซื้อลูกเขาไปแล้วตอนนี้ สายเนื้อหนังเลยลูกให้ลูกดีมาก ครับ เอานะครับถ้าใครสนใจตัวนี้ ครับอันนี้ครับนี่ท้ายครับ ท้ายลูกเขา ลูกของที่ว่ามีมูล่านะครับตัวแรกนะครับ ท้ายเต็มเต็ม โอเคครับนี่ท้ายให้ดู อ่ะไปดูวิดีโอนะครับ จะได้ไม่ ต้องว่าหลอกลวงกันนะครับ วิดีโอครับ นี่ลูกเขาครับ หางหางเป็นหาง หน้าตาอัตลักษณ์เนื้อหนังมาเต็มครับ โอเคครับ การันตีด้วยลูก สูงร้อยสามสิบกว่า ไม่เยอะครับสูงไม่เยอะ แต่อ้วน สายเนื้อหนังให้ลูกขั้นเทพอย่างดีสวย ครับผม ใครสนใจก็สามารถโทรประสานมาได้นะครับ เป็นเบอร์ของแม่เบ้นครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ ที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปแล้วก็สนใจก็โทรมานะครับ อันนี้เป็นตัวแรกครับ โอเคนะครับ ตัวที่หนึ่ง วันนี้มีสองตัว นี่ครับเอาถ่ายให้ดูอีกรอบก็ได้ครับ ครับอันนี้เป็นตัวที่สองครับ อ่าตัวที่สองนี่เขาบอกนิดนึงคือเขาเป็นเป็นแม่เขาแม่ของตัวแรกนะครับ สูงจะ สูงก็ใกล้ๆเคียงกันครับ อันนี้ครับนี่เป็น เป็นแม่ส่วนตัวแรกที่เราเปิดไปอ่ะตัวนี้ครับเอาอยู่ใกล้กันนี่แหละ นี่ครับ นี่เลยครับ ครับ ที่ว่าเป็นมีมูล่าติดมาด้วยนะครับเขาเลยน้ำนมดีครับ อ่าตอนนี้เราเปิดไปแล้วนะครับที่หกหมื่น อ่ะมาดูอีกแม่เขา อันนี้ความสูงก็ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกัน ร้อยสามสิบอัพร้อยสามสิบกว่าๆเหมือนกันครับ สายเขาดูเขาครับนี่ นี่ครับ ควายสไตล์ที่มีติดมูล่าก็จะประมาณนี้ ครับ ก็จะสวยครับแล้วก็ที่สำคัญคือให้ลูกดี หางสวยด้วยไปดูหาง นะผมส่งมุมหางให้ดู โอ้ค่อนข้างจะดูยากหน่อยนิดนึงโอ้นี่ครับนี่ครับเป็นพวง หางสวย ครับ แข้งขาก็ดีครับ ใช้ได้ เดี๋ยวถ่ายขาให้ดู นี่ครับ เราจะถ่ายแบบธรรมชาติหน่อยนิดนึง อยู่ที่ อ่ะนี่ครับ ผมให้ดูขา ขาใหญ่ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ ช่วงช่วง หน้าอกเขากว้างนะครับเขากว้าง นี่ลูกมะพร้าว ใหญ่มาก หน้าตาเขา จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่จมูกตรงตรงจมูกอะ เชือกก็จะกินจมูกไปนิดนึงครับตรงนี้ครับ แต่ว่าควายไม่ได้เอาจมูกออกลูก ส่วนอื่น ไม่มีปัญหาอะไร สวยมาก ไปครับ นี่ด้านหน้าเขาเขาโอ้นี่เขาแสดงหนังได้เลยแหละครับตัวนี้ ครับ อ่าเป็นแม่ของตัวนั้นนะครับเราเปิดไว้ที่หกสิบคะแนนเท่ากัน อยากได้แม่ก็โทรมาครับหรือว่าลูก ครับก็โทรประสานมาที่แม่เบ้น กับพ่อเบ้นได้เลยครับ ในเรื่องของราคานะครับผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็โทรประสานกันได้เลยนะครับ จะต่อรองอะไรกันยังไง จะเอาแม่จะเอาลูก นะครับก็สามารถ โทรประสานได้โอ้แต่ว่าผมว่าตัวนี้ สุดยอดเขาครับ น่าจะ สวยมาก ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ของ ตัวนู้นนะครับตัวแรกที่เราเปิดไปครับสวยมากอ่ะโอเคครับวันนี้มีอยู่สองตัว สูงร้อยสามสิบอัพนะครับสามสิบกว่า โดยประมาณเพราะว่า วัด วัดล่าสุดนี่ร้อยสามสิบกว่าแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าสามสิบเท่าไหร่ครับไม่ไม่ได้วัดก็ ถ้าจะเอาจริงๆก็โทรมาประสานนะครับเจ้าเจ้าของควายนะครับคือแม่เบ้นนะครับ ที่บ้านหนองหลวงอำเภอด่านซ้ายเออ จังหวัดเลยนะครับอยู่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ อ่ามีหญ้ามีอะไรรกหน่อยค่อนข้างจะถ่ายยากหน่อยนิดนึง แต่ก็เห็นโดยประมาณครับนี่ครับ ก็น่าจะชัดอยู่ รูปร่างหน้าตาครับ ควายที่ติดมูล่าก็จะประมาณนี้ ไม่ใช่ไทยเลือดร้อยนะครับมันจะมีมูล่าด้วยเขาเลย น้ำนมดีเอาน้ำนมมาด้วย ควายมูล่าก็คือควายที่ให้น้ำนม การส่งลูก แล้วก็เนื้อหนังนะครับนี่ สุดยอดเลยตัวเนี้ยปกติมูล่าจะจะไม่อ้วนไม่ให้เนื้อหนังแต่ว่า ส่งลูกมานี่สุดยอดจริงๆสุดยอดมากๆครับเราการันตีด้วยลูกนะครับผมซื้อไปแล้วนะครับ ลูกของเขาคือลูกของตัวแรกนี่ครับนี่ ผมซื้อไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกของตัวนี้ นี่แม่ของเขาครับ เปิดเท่ากัน หกสิบคะแนนหรือ หกหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้เราเปิดกันสองตัวนะครับ ผมครับรองเดี่ยวครับจาก ช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด หรือทาง Facebook นะครับ ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับใครที่ จะติดต่อถ่ายคลิปนะครับเปิดราคาควายก็สามารถโทรประสานผมมาได้นะครับ วันนี้ ผมรองเดี่ยวนะครับสวัสดีครับ